ขณะนี้เราอยู่ที่แยกสามเสนนะครับ ขณะนี้ก็ มีขบวนรถไฟมาจากบางซื่อนะกำลังเข้าสามเสน ส่วนไม้กั้นที่แยกสามเสนนั้นก็ส่งสัญญาณมาแล้วครับเตรียมกำลังจะลง แต่ว่ายังไม่ลงนะฮะแค่เตรียมลงเฉยๆส่วนรถก็ยังวิ่งขวักไขว่กันอยู่ โน่นนะเราเห็นแสงไฟจากรถไฟมาแล้ว เราจะเห็นรถไฟมาแล้วนะครับโน่นนะ แต่ว่า รถราก็ยังวิ่งกันอยู่ ตามปกตินะครับ ไม้กั้นยังไม่ได้ลง พี่ใหญ่ก็รอก่อนนะครับพี่ใหญ่รถไฟรอไปก่อน นี่ก็หนึ่งขบวนนะครับรอข้ามไปเหมือนกัน นี่ จอดรอที่ สะพาน ข้ามคลองนะครับ ได้ยินเสียงเร่งเครื่องมาแล้วครับ4414ครับอัลสตอม4414กรุงเทพลพบุรีครับ ข้าม คลองสามเสนมานะครับ สะพานสามเสน สวนกันมาเลยครับ หนองคายกรุงเทพครับ ไปแล้วครับหนองคายกรุงเทพ สองขบวนสวนกันครับกรุงเทพลพบุรีกับหนองคายกรุงเทพนะครับวิ่งสวนกันที่ สามเสนนะครับ สำหรับวันนี้ Take Photo ก็ พามารับชมเพียงเท่านี้ครับที่สามเสนสวัสดีครับ